สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทานอาหารมื้อเที่ยงกันค่ะ เมนูมื้อเที่ยงวันนี้ก็คือแมอุนทังนะคะ ก็วันนี้เราจะสั่งสำหรับทานสี่คนนะคะ หม้อใหญ่สุดราคาก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน วอนนะคะ ก็ตกราวๆเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็คือแมกิแมอุนทังซูเจบีราเมียนนะคะ ก็คือต้มปลาดุกสไตล์เกาหลี แล้วก็ใส่แป้งหมักซูเจบี แล้วก็ใส่ มาม่าเส้นมาม่าด้วยนะคะ
หม้อใหญ่มาก
หม้อใหญ่ๆ
มือใส่ใหญ่กว่ามืออีก
ต้ม ต้ม ต้มปลาเกาหลีนะคะ ต้มปลาดุกค่ะ ร้านนี้ชื่อเสียงดังมาก อร่อยมากค่ะ
ข้างล่างมีสาหร่าย
เขามีจุ้งด้วย
ใช่เขาใส่กุ้งกุ้งมันจะนัวไงทำให้นัว
여름에 쟁 이거 물고기 잡아서 이렇게 먹으면 맛있다? 가서 해 먹으면?
ปลาดุกเกาหลีใช่ไหมไม่
ใช่ปลาดุกเกาหลี
자,
เป็นตัวอย่างนี้นี่
อ๋อ คล้ายๆปลาเนื้ออ่อนเลย
เนาะคือคือคือจังปลาข้างจริงสิวะ
มาข้างบ้านห้อง
ต้มปลาเกาหลีนะคะ แมอุนทังนะคะ วันนี้สามีพามากินต้มปลาดุกเกาหลีนะคะ
ต้มปลาคัง
ต้มปลาคังเหมือนปลาคังเลย
เอามาผัดใส่ปลาเนี่ยมั้ง
อันนี้จะเป็นแป้งนะคะ แป้งแล้วก็หมักไว้แล้วเขาก็จะมานวดนวดแล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดใส่ มันก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าซูเจบี เป็นแป้งสาลีหมักนะคะ
이건 나 먹어봐. 접시 달라 이거.
ตักแต่หัวหาย
ตักตะพักไห้เนาะ เจ้าของกินได้ตัวปลาบ่เนี่ย เมียสดแต่น้ำ
กินเท่านั้นก็พอ
ว้า ว ได้กลางเต็มๆเลย เป็นไข่มันบ่เป็นได้อยู่
ตาหอยไว้
นะ
น่าจะกินโต
แต่เบิ่งเด้อบัดทีนี้สิตักพุงไอ้อันพี่เจง
ตักกุ้งให้พี่เจ๋ง
อืม
อืม
어.
มันหัวมันแสบ
นั่นแต่เบิ่งเด้อสิเอาหัวหรือเอาตัวให้นั่น
เอาหัว
โอ้ได้หัวคือกันตัวนี้
หัวให้จะได้ฉลาดฉลาด
맛있게 드세요. อันนี้จะเป็นซูเจบีเป็นแป้งหมักนะคะ เนี่ยค่ะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เวลากินเขาก็จะเด็ดลงอย่างนี้นะคะ อืม
เอาเนื้อมันจิ้มวาซาบิอร่อยไปอีกแบบ
ใช่ มันจะไม่คาวไง
อร่อย
แล้วก็กินเครื่องเคียงไปด้วยอย่างเงี้ย
고기 맛있으면 건져 먹어.
อืม หมด
เดี๋ยวมัน นี่เราต้องไปซื้อเพิ่ม
อ่ะไม่
ปิ้ง
อันนี้ก็คือจะเป็นบุฟเฟ่ต์ไง ให้เราไปเอามาใส่อย่างเงี้ย มันก็แค่แป้งหมักน้ำหมักใส่สาโทอะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะหมักไว้ใส่ตู้เย็นไว้คืนนึงอย่างเงี้ย อืม มันมีมาแต่โบราณแล้วนะ อันนี้นะ
옹이 원래 잘하잖아.
อืม ก็รอมันสุกก็กินได้จ้ะ ถ้าสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมานะคะ
먹 자, 이제 먹자.
กินแป้งนี้แทนข้าวได้เลยค่ะ
หลายๆมื้อนี้สิเลิกงานสองทุ่ม
เยอะๆเลิกงานทุ่มหนึ่งจ้ะ
ไม่แก้ม ไม่แก้มก็บอกพอเลย
แต่มันเนื้อเยอะเนาะ
รู้สึกมันไม่ขาวเลย
กินไม่เข้า
ไม่ขาวเลย
ใช่
ค่ะ
ได้กินเนื้อแล้ว
กินได้แล้ว
전혀 자르기 힘들다. 너희 다 먹어 라.
อืม เอา
맛있는, 제일 맛있는 데야, 배, 뱃살.
หมอยอ๋อ สามีบอกว่าอันนี้จะอร่อยที่สุดตรงท้องนะคะ ตรงท้องปลาดุกเกาหลีนะคะ เวลากินก็จะกินแบบนี้นะ เหมือนคือจังหมาอะไรยังปลาหมอปลาร้าเนาะ กินเป็นตูจริงเนาะ ปลาหม้อปลาร้าเลยนะเนี่ย รสชาติก็จะเหมือนแกงคล้ายๆกับแกงอ่อมบ้านเรานะ แต่ว่าจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ แกงอ่อมแต่ว่าใส่น้ำเยอะๆ เอาร่วงเลย อันนี้จะเป็นวาซาบินะคะ จิ้ม อืม อร่อย สาน้ำเลยจัดสาน้ำ
แล้วหัว
หัว อืม สาแต่น้ำนะจ๊ะ สาแต่น้ำ โกโก้ มื้อกลางวันของพวกเรานะคะ มีมันฝรั่งด้วยนะคะ มันฝรั่งใส่ต้มปลา ต้มแป้งกินแทนข้าวได้เลย ใส่มาม่าด้วย เติมน้ำซุปเพิ่มนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าตักชิ้นแป้งหรือว่ามาม่าหมดแล้วก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ที่นี่ซูเจบีแป้งหมักนะคะ แล้วก็มาม่าก็คือเติมฟรีนะคะ ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ เติมได้ตามใจชอบเลยค่ะเตียงก็บ่ตังมาม่าสุกแล้วบ่สุกยังฮะ
มาแต่ของซอนนึงยัดของปากเลย
พี่ป้อนหาเธอก็อิ่ม
น้อยๆนะ
수제비 아직 안 익었을걸?
ยังบ่สุกเอามาม่าก่อนไป
แต่ตลอด
아, 킹콩이 아니고?
음, 동영상 찍으시는구나.
야채 조금만.
예. อันนี้เป็นข้าวผัดนะคะ พอเหลือน้ำซุปนิดหน่อยก็จะผัดข้าวนะคะ สไตล์เกาหลีนะคะ รอให้ติดก้นหม้อแล้วเราก็ขูดๆกินอร่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้ไหม้ติดก้นหม้อนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ขูดกินนะคะ
뭐야? 뭐.
อันนี้ผัดแค่สองข้าวสองถ้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่พวกสาหร่ายใส่ผักใส่ต้นหอมนะคะ ใส่น้ำมันงาให้นะคะ
오랜만에 왔는데 잘 먹고 가야지.
อืม
다음에 말해. 이게 좀 싱거우면 이거를 조금 퍼다가 밥에 같이 먹으면
ให้มันไหม้เลยมั้ย
อื
맛있어.
ม
ที่ตรงไหนหากินเนาะ
อืม
기다려.
แต่เดียวยังหมดสุกว่าสัน
โอชิ
เชฟเชฟเชฟพูดเชฟพูด
어,
โอ้
내 손이 안 좋아서.
จานต่อไปเลย
จับกระทะขึ้นมาเคาะหัวหมูข่อยเนาะ
뭐야, 맛있어.
เจียเจีย
มา
일 분 있다 불 꺼.
อีกนาทีหนึ่งปิดไฟเรากลับบ้านเลย
일 분 있다 불 꺼.
โอ้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
이거 너무 맛있어.
อืม
조금만, 조금만. 그만 볶아.
กินกินกิน
여기다, 여기다가 미나리 냄새가 좀 심하니까
อืม
어떻게 보냐면 여기다가 이거를
อืม
국물을 조금만 넣어야 돼. 이렇게 조금만 넣어.
맛있어.
ไม่จ้ะเอาน้ำซุปใส่นิดนึงนะ ได้ได้ เขาใส่ผักชีล้อมด้วย
뜨거워, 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 뜨거 워.
โอ้ย จับหูจับหูไปจับปาก
잡아.
จับอ่ะ จับจับแม่จับจับชับอ่ะจับ
잡, 잡.
จับจับ จับ ตายแท้หูเบิดเรายังบ่เนี่ย Thank you พอแล้วของแย่นะเอ้ยอ้วนแล้ว เอ้ยไปกินอะไรก็ได้
ครับนะ
พาบ้า ดูนะ ดูนะ
ทำยังไง
ลวกปากได้ไหม อ่าฮอน <laughs> ตึกอ๋อ ปุ๊บอะ อืมอันเดือวะ น้ำตาแตกเลยหน้าแดงครึ่งๆเลย บอกเราให้เป่า ค่ายกับบ่ค่าย
ใช่บ่ได้ฮ้อนกว่าเก่า
อืม
มันจะถูก
ดูตายเล่นมั้ย เครื่องสูบกำลังห่อน เพียเพียเพีย โอ้
หายแล้วเนี่ยจะอำแล้ว
อืม
รอบนึง
คำนี้จะให้เมีย อ๋อ อืมอร่อยจังเลยคำนี้อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ